อ่าน้ำห้วยทางหลังนี่โคตรเซอเลยทุกคนนี่ โอ้ น้ำห้วยอยู่อันบ้านบ้านร้อนเนาะ บ้านร้อนเมืองกวันเด้อนี่เด้อนี่บ้านร้อน <laughs> บ่แม่นบ้านร้อนเนาะน้ำบ่ฮู้ว่าเอิ้นน้ำเลยดีนะ โอ้เบิ่งเบิ่งมาหินนี่ งามสุดยอดเลย มีแต่กวนขาวๆเนาะ อ่า อาบก็สิเย็นคักทุกคนเอ้ย ทางนั้นก็จะเป็นบ้านเนาะเป็นบ้านบ้านร้อนทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝาขี่รถอ่าขี่รถเลาะไปเบิ่งเนาะ ว่า บรรยากาศภายในบ้านมันจะเป็นแนวเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าทางหลังจะเป็น บ้านร้อน ลาวบ้านดอน <laughs> ลาวบ้านดอนโอ้มีเด็กน้อยได้เข้าเจ้าเขาโรงเรียนบ่ อืมเด็กน้อยที่มาเข้าโรงเรียนโอ้มีโรงเรียนแถวนี้ โอ้มันเตะหวานกลางทางเนาะบ่มีเรื่องเตะหวานแน่ เลิกเฮียได้แน่ เลิกแล้ว โอ้ อันนี้จะเป็นหอฟักนักเรียนเด้ หอฟักนักเรียน แค่ที่มาซ้อนอยู่อีแหละ อ๋อ หอฟักนักเรียนนี่แหละ โอ้ บ้านเด้อเด็กน้อยบ้านเดิมมาสาวอยู่ป่านนี้นะ
บ้านบอน
อยู่บ้านดอนนี่หรอกอ๋อ
เลยจุมาเสานี่น่ะ
เออเออ
ห้วยไฮ
ห้วยไห่
จุนี่ห้วยไฮจุเจอนั่นหน้าเมียง
อ๋อ
บ้านมา
โรงเรียนอยู่นี่ฮอตมอเด้อ
หก
มหกเอา โอ้ เขาเจ้าอันนี้เป็นหอฟักทุกคนหอฟักนักเรียน เขาเจ้ามาเตะบ้านไกลเนาะมาฟักอยู่โรงมาเข้าโรงเรียนเนาะเขาเจ้าก็เลยมาฟักอยู่
โอ้ย
โอ้เบิ่งได้เน้อ โอ้ <laughs> นอนกี่คนนี่แหละ
ส่งก่อน
นอนช่องคนอ๋อ อยู่บ้านเดิมมานะมื้อน้องนะ
มันว่าไห้
ห้วยไห่ มาเข้าโรงเรียนห้องเดินน่ะเข้าอีน่ะ
หงหมดสิ
ห้องมสี่แล้ว
อืม
อ๋อ
ไปเรียนเลย
<laughs> ขี่รถมาเนี่ยลูกบ้านมาน่ะเขาเลยยาง
บ่ไล่กิโล
ยางมาแล้ว
อืม
อ๋อฮอตชั่วโมงบ่ลูกบ้านมานะ
หก
ฮอตแน่
อืม
<laughs> กินข้าวกับอะไร กินข้าวลาดอก <laughs> เขาเจ้าอยู่สามคนนะทุกคนหอฟัก หอฟักนักเรียนอยู่บ้านห้วยไห่มา <laughs> ประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้ก็หอฟักนักเรียน ไปเดินทางต่ออันนี้น่าจะบ่มีเฟืออยู่แล้วมีฮานแต่งรถอันนี้จะเป็นหอพักนักเรียนจะเป็นตูบตะฟอบตะแฟบนั่นนี่เนาะเออโรงเรียนอยู่ทางนี้โรงเรียนเอ้ยจอดจอดจอดโรงเรียนบ้านดอนบ้านร้อนเมืองกวันเด้ออันนี้นะนะฮะโอ้ธรรมชาตินี่งามขนาดทุกคนวิวโรงเรียนเขาเจ้าโอ้งามเด้ทางนี้ก็จะเป็นหอพักนักเรียนโอ้มีหลายขนาดเนาะนักเรียนเข้ามาเข้าโรงเรียนทางนี้โรงเรียนมัธยมตอนต้นฝันทองเขตฝันทองอ่าโอ้ย <laughs> หอพักนักเรียนเขาเจ้าเอ๊ะเลยกินข้าวแน่น้ำหมอ <laughs> เด็กน้อยเขาจะกำลังกินข้าวแล้วหอพักนักเรียนโอ้ยโอ้ยโอ้ยทางไปยากเลยโรงเรียนมัธยมตอนต้นเนาะถ้าก็มีฮอตมหกเนาะเขตทางนี้ยังบ่ทันมีมเจ็ดบ้านบ้านร้อนเมืองกวันแขวงหัวฝันเนาะลาวบ้านร้อนอยู่พี่ลาวบ้านร้อนน่ะทุกคน <laughs> ไอ้ยะโอ้เขตนี้ยังธรรมชาติยังงามอยู่ทุกคนเลยเป็นนำหรือว่าเป็นนำอันบ่เคยหรือว่าบ่แม่นบ่เคยเนาะเฮิงได้มามาเฮ็ดยามเลยก็ยังงามอยู่เขตอ่าทางนี้นะทางแต่ว่าทางก็หายเด้เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งแต่ละบ้านไปเนาะเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งแต่ละบ้านไป เออโซนเทิงก็จะเป็นอันโซนโรงเรียนเนาะแต่ว่าบ้านบ้านแท้ๆมันจะห่างออกมาหน่อยหนึ่งเนาะห่างออกจากโรงเรียนมาหน่อยหนึ่งขี่รถมานี่ก็ประมาณสองสองนาทีเนาะประมาณสองนาทีบ้านจะอยู่โซนทางนี้เนาะเขาเจ้าเลิกเรียนน่ะนักเรียนพอดีเลิกเรียนบ่แม่นง่ายเลยเด็กน้อยทางนี้บ้านดอนเมืองกวันเด้ออันนี้นะทุกคนโอ้งามงามงามธรรมชาตินะมีห้วยน้ำไหลผ่านแคมบ้านเนี่ยโอ้คักขนาดขี้ฝุ่นง่ายง่าย <laughs> เด็กน้อยกำลังเลิกเรียนโอ้ก็มีเฮือนงามหลายอยู่เลยเออทางนี้จะเป็นโรงเรียนเด็กน้อยทางนี้